ดูนั่งดูหำเณรลอยเด่นละอยู่บนศาลา ดูนั่งดูนั่งมา โอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเณร โอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเณร
คือออกดูแท้
ฮะ
คือออกดูแท้
เอาจ้างมาลำกะสิลำตัว
บ่ได้จ้างมาลำ จ้างมาเล่นตลก
เอาบ่ได้จ้างมาเป็นนางเอกติ
บ่จ้า จ้างมาเล่นตลก
โอ้ แต่ว่าสิแถมให้เด้
บ่เอาจ้า
เฮ็ดจังได๋ข่อยสิได้ลำบ่บัดนี้ แต่งชุดงามๆ ใส่ชุดพระเอกไงอย่างดี
เอาอีหยังชุดพระเอกไง
ชุดไหมไทย
เล่นเด้อพอกูเด้อ สุดเล่น
ฮัลโหล กะสิมาลำม่วนๆ สู่พี่น้องฟัง
เอา ก็สิแถม ก็สิใจดีแท้
โอ้ย แถมหรอกค่าตัว 250 แถมเพิ่นเอาบุญเอาทานเนาะแม่
โอ้ จะเป็นมุกบ่อื่นเนาะ หมอลำจรจัดเนี่ย
หมอลำจรจัดมาคือหมาแท้วะ
เอา หมอลำจรจัดจะบ่ฮู้ชื่อย่อติ
มาจังได
เอาไปอันนี้เพิ่นก็เอิ้น อันนี้เพิ่นก็เอิ้น ไปนี่เพิ่นก็เอิ้นนะ ไป ก็เออมาเอิ้นจร จรไปจรมาจรไปแล้วบัดนี้เฮาก็เก่งเด้บัดนี้
เออ
เฮาก็เริ่มเก่งแล้ว เฮาก็เจนจัดในเรื่องการเล่นการหยัง
อ๋อ
มันก็เลยย่อมาจากอันเดินทางไปมาเขาเอิ้นจร
อ๋อ
เออ มันก็เลยเป็นจรจัด
อ๋อ
เป็นบ่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
สิมาลำอีหยังเลยล่ะแม่
โอ้ สิมาลำสู่พี่น้องฟังนี่แล้ว
เอาเล่นไปแล้วเด้อ อย่าลืมเด้อว่าเล่นไปแล้ว
เล่นหยังไปแล้ว
เอาเล่นหลายๆ EP นั่นแหล้ว
โอ้ย บ่ซ้ำเก่าแน่นอนค่ะ
บ่ซ้ำเก่าแน่นอน
ค่ะ
ป๊าด บ่ธรรมดา ให้ยืนอยู่นำเป็นกำลังแรงใจอยู่บ่
ให้เจ้าไปเปลี่ยนชุดซะแม่ ข่อยเบิ่งเจ้าคือท่วมน้ำท่วม
เจ้าคือไรข่อย
เฮ้ย เจ้ามาเป็นตะกุยแท้แม่ เฮียอิหยังมาหลายแท้
ก็ย่างตายข่อยออกหั่น ไอ้จนทนได้บ่นั่น กูบ่ทนแล้วตอนนี้ กูทนบ่ไหวแล้ว
เออ เอาให้เจ้าเข้าไปพักผ่อนบัดนี้ เดี๋ยวข่อยสิลำสู่พี่น้องฟังเองมื้อนี้
ป๊าด เออ เอาเต็มที่เด้อแม่เด้อ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้
ค่ะ
โอ้ เล่าผู้ดีเนาะ เล่าผู้ดี
นั่น นั่น
เออ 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 เฮ้ย ถามจักบาทได้แม่
จ้า จ้า
เจ้ามานี่ผู้ใดมาส่งเจ้านี่
พี่น้องมาส่ง
โอ้ พี่น้องพี่น้องหลายเนาะ
จ้า จ้า
ทางขอนแก่นนี่บ่
จ้า จ้า
เออ เออ จ้า ม่วน ลำม่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องฟังบัดที่นี่ ฟังลำเฮา
เอาแม่ แม่ แม่ ข่อยอยากถามเจ้า ข่อยติดใจขนตาเจ้านี่แม่
จ้า
เจ้าสั่งนำผู้ใดขนตาเนี่ย
อันใดมาแต่หางงัวตัว
โอ้ โอ้ หางงัวน้อย อันลิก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 อะนะโอ้
แม่น
สุดยอด สุดยอดเจ้าเป็นหมอลำสุดยอด
จ้า
อ่ะ ลำ จ้า ลำ ลำ จ้า ลำสู่พี่สู่น้อง
อ่ะ พี่น้องฟังลำค่ะ
อ้าว บัดนี้ แม่
ว้าย สิเอาบ่ฝ่ามือกูนี่ โอ้ เอาฟังลำบัดนี้อาจารย์แค้น แค้นลำลอง ขี้เอขึ้นอาจารย์ ขี้หยังก็เอาโลด เอา เฮาลืมนัดกันเนาะด่ะเนาะ เอาฟังแล้วพี่น้อง ขอเสียงปรบมือส่วนนางเอกสาวนะคะ และก้าวจุ่มชมจ้าดา อันนี้ขี้หยังก่ออาจารย์ เออ เอาขี้นี่ล่ะ และกล่าวถึงสมจางดังนางไอใจทวิน คือเป็นบ่เข้ากันจักเทีย เออ และก็เอาขึ้นไหมมันก็นะอาจารย์ เอาสวดๆ อีกจักรอบเลยจ้า พี่น้องตบมือจะว่ามือโพงแล้วกับพระท่านได้รำอยู่ และกล่าวถึงสมจางดังนางไอใจทวิน พอตะกินผ้าง่ายฝ่ายสนม
น้องโดนพี่สี โดนพี่สี เมื่อคืนฟังลำ โอ้ยดำดำ เสียบน้องจำจำ จนน้องเป็นลม พี่บังคับน้องอม จนน้องโคมเป็นขี้ตะลุย จนน้องกุย ขี้ตะลุย ขาวอากลาก นี่นางเอกบ้านแท้กูไปเลย
ออกมาแม่มึงหยังอีก กูแฮงนำบ่ถือแคนอยู่
เอากูสิมาฟังลำนี่ตัวอีนี่
ฟังลำมึงมากขึ้นมาแม่มึงหยังเทิงนี่
เอามันจะเห็นชัดเบิ่งอยู่ทางบ้าน เน็ตบ่ดี เน็ตบ้านกูบ่ดี กูเลยอยากมาบุกรุกสถานที่เลยค่ะ
บ่
เออ เอาบัดนี้กูสินั่งฟังลำแซ่บๆ เด้อบัดนี้ ให้กูนั่งดีๆ นะเด้ออีนี่ โอ๊ย
ขอบคุณค่ะ สำหรับเก้าอี้ให้หมอลำในค่ำคืนนี้
บ่ได้ให้มึงนั่งอีหมอลำสวดลวด
เอ้า
โซฟากูออกมาแต่บ้านกูมานั่งสะพอกู
เป็นหมอลำกะต้องนั่งบัลลังก์มันค่อยสิลำออก
โอ้ยอีปอบไอ้หมูจากเตรียมพร้อม
สิเป็นผู้ฟังพูนไปหานั่งนำมือกล้องตากล้องเขาพุ่น
ให้กูไปนั่ง
เอา ฟังลำพี่น้อง เอ้า อาจารย์แคนอย่าไปสนใจดอกผีบ้า ไปไป ไปหาฟังนำบ้านนำเมียงเพิ่น ลานางเอ๋ย มาฮอดกะโศกโลดเด้ออีแม่เอ้ย แม่นหยัง
กูเป็นผัวมา กูต้องได้นั่ง
อุ้ย เว้าซำนี้กะสิเอาฮอดไม้มาฆ่าหมอลำ
แต่ลำกับบอดถือขี้อยู่ มึงจะมาลำหาพ่อหาแม่มึงหยัง กูต้องได้นั่งแล้ว กูเป็นผัวมามื้อนี่
แม่นหยังบัดนี้
กูสินั่ง เดี๋ยว นั่งนำกัน
นั่งจังไดล่ะบัดนี้ มาเฮ็ดจังไดแม่
มึงบ่เคยเบิ่งตลกเพชรพิณทองบ่อีนี่
อุ้ย มาสิพาข่อยเล่นมุกเก่าแท้
<laughs> นี่ล่ะมันจังขัง
มีมึงกูสิบ่แขนหักติ เฮ็ดจังได เฮ็ดคือดูบเดียงด่างศูนย์เด็กนี่ติ
ยอมายอแม่มึงบอกที่นี่ นั่งผู้ละข้าง นั่งงามๆ คือจังหมอลำเขานั่งนี่
แม่มันทางนี่คือแตกแต่สิบ่หนีบโยนี่ข่อยติ
อะแต่มึงสิเป็นหยังแล้วมองหันก็ได้
เฮ็ดจังไดแม่
มานี่ มันทั้งพี่ นับแล้วก็นั่งนำกัน
นับแล้วก็นั่ง นับฮอดใส
ฮอดสามอีปอบ
เออ
หนึ่ง สอง
นี่ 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 ตกลงกันเด้อ
มึงสิทรยศกูติอีเหี้ย
เอา หนึ่ง สอง สาม
เออ
นั่งได้อีหลี สมกะบาดแล้วว่ะ สิลุกสิหยังกะบอกกันซะก่อนเด้อยายๆ
กูทดสอบซื่อ
ทดสอบไหวพริบข่อยติ
เออ
อุ้ย มันละนั่งได้อีหลี
เออ นั่งดีๆ
สิฟังลำว่าติมื้อนี่
เออ ว่าให้ฟังแหน่ก่อน
อยากฟังทำนองใด
อยากฟังอุบลแม่หวี
โอ้ย เอาจวดจานขึ้นอาจารย์นักดนตรี
เออ
เอาขอเสียงปรบมือจวดๆ อีกจักรอบนะคะ
เอามันม่วนเด้อ
โอ้ม
ใส่ เอามากินแน่
นี่หยัง
มึงโอมหยังวะหั่น
กูลำแหม
เอาบ่ได้โอมหยังไว้ติ
โอมแม่มึงติอีปอบ ลำทำนองอุบลเขาก็ว่าโอมจังนั้นตัว
โอ้ย เขาบ่ได้ว่าโอม
ว่าหยังคั่น
โอ้ย
โอติ โอ้ย เอาให้อาจารย์ขอโทษค่ะ
โอมพ่อมึงติล่ะ
โอ้ย
เจ็บท้องบ่ลูก
ฟังลำแม่เจ้าอย่าสออะไร
โอเค
โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องคอยทั้งดอนแดง และฟ้าฮ้องเฮนทั้งขอนแก่น
ไอ้บ่ได้เด้อค่ะ ฟ้าฮ้องแฮงจังได๋นี่ กูตากกางเกงในไว้อยู่หอพักกูเนี่ย กูจะไปเอา ฝนที่ตกติบัดนี้คือว่าฟ้าฮ้อง
แม่มึงบ่แม่นเสียไหมกูขาดแล้วติบัดนี้
ฝนที่ เอาคือตบกูแฮง
มึงลุกหาแม่มึงติ
เอามึงว่าฟ้าฮ้องเนาะ กูย้านฝนตกแหม
ฟ้าฮ้องกะให้มันย้อยปกปกลงนี่ซะก่อนมึงจังลุก ให้มันย้อยปกปกลงหลังคาเฮียนมันยังไม่พัสลีก่อนจังลุก
ติ
กูลำมึงสิมาฝนตกแม่มันยังบ่ได้พยากรณ์อากาศเด้นี่
กูเสียดายแฟบเนาะ กูซักไว้แต่มื้อเช้านี่
มีมึงนั่งไหม
เออ นั่งก็นั่งซะ เอา เอา
เร็ว
โอเค โอเค
เอา
บ่ได้ตั้งใจ ขอโทษ
หนึ่ง เด้อ สอง สาม เอาแคน
เอาให้มันจบเด้อ
และฟ้าฮ้องเฮนทางขอนแก่น อย่าไปกู้ผ้าเด้อ
มึงอย่า
และคันฟ้าฮ้องแล่นพุ้นแล่นพี้ เอ้า
เอาเสียงท่องแม่หวีคือออก
เสียงท่องไปออกใหญ่ และคันฟ้าฮ้องแล่นพุ้นแล่นพี้ ชวีวัน
ว้าย กูมัก กูมัก กูมักชวีวัน กูมักชวีวัน อยากขอลายเซ็นเพิ่น เพิ่นอยู่ไส กูจะไปขอลายเซ็นเพิ่น กูมักเพิ่นลำ เพิ่นลำสังวาสดีคือหยัง บ่มีผู้ใดสู้ บ่มีผู้ใด เออ
มึงลุกไปหยังอีกวะนี่
เอา กูมักแม่ชวีวัน
แม่มึง มักกะมักอยู่ในจิตในใจ
เป็นหยังอ่ะเนี่ย
อย่าติโพดปานนั้น แต่กูเอิ้นหาชวีวันปานนี้ หากูเอิ้นหาวีรพงษ์สิบ่ได้เซ็นไว้ตายพุ้นติ
กะของมากเนาะ
มานั่งไหม
ที่
บ่ยอมด้วยจังสี่
เอาไหมสนัดรอบไหมเอาไหม
หนึ่งสองสาม
โอ้ยบ่จบเปลี่ยนไว้ตามน้องอุบลก็ได้ เอาจังซี่ซะ
เอาจังใด
อยากฟังแบบมีพระเอกน้ำเนี่ยสูมีพระเอกมาวงสูนี่
อยากฟังหวดพระเอก
อยากฟังเป็นพระเอกฟังผู้ยิ่งเซ้งแล้ว
มีเบิร์ดเดย์หมอลำสิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีมีทั้งนางเอกทั้งพระเอกน้ำกัน
ไปเอิญมาไปเอิญมาไปเอิญมาตอนนี้
อุ้ยพระเอกก็มีได้เม
รอบ่
รอ
ไปเอิญมาให้กู
เขาสิออกมาแต่ฟังพุ่นละเจ้าแนมเบิงอยู่ฟังพุ่นน่ะเขาสิออกมาหู้นั่นน่ะ
หูนี่บ่โอเคเอิญมาใส่
แม่สวัสดีครับ
ใส่ล่ะอยู่ทางไหนล่ะ
แม่สวัสดีครับ
อยู่ใส่คือว่าพาออกมาเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่ล่ะเรียนซอยเรียนหยังกูเป็นเซียวสุดยอดจะมาเรียนซอยกูมูฮา
อยู่พี่ครับ
อยู่ใส่
อยู่พี่
เอาลูก
ครับ
ลูกคือข้านออกมาจังสี่ลูก
ลูกบ่มี
ปาดลูกคือมีมารยาท
เขามา
ปาดลูกคือมีมารยาทเธอลูก เอาพระเอกบ่นี่ลูก
ครับ
เอาคือมันคืออีวังหันแท้
ครับเป็นพระเอกคู่แฝดกับนางเอกครับ
โอ้คนตายยาวๆนะเตี้ย
ครับ
โอ้ติโอ้ยแม่อยากฟังพูดได้มาถิ่มไม่ไว้นี่มาดิ
แม่อยากฟังอันไหนครับ
แม่อยากฟังอันวีระพงษ์วงเสือ
ตีแม่นั่งก่อนเด้อครับ
โอเคครับผม
นับเด้อแม่เด้อ
เอาหนึ่งสอง
ตายกูตาย
แม่อยากฟังหยังครับ
อยากฟังกันก่อนรับมานั่นไหมเราเวด้านี่เด้อคุณพอนี่แม่
อาจารย์นักดนตรี
ตั้งใจฟังเด้อครับ
โอเคโอเคแม่ที่ตั้งใจฟัง
รอเวลานี่
ผู้ใดตอบปาก
คืออยู่บอกค่ะ
มันก็เป็นโลโวโวจังสันผู้ใดตอบปาก
เอาฟังแม่ครับฟังครับ
โอ้เสียงพ่อวี่ติ
รอเวลานี่เดี๋ยวคุณพ่อรอเวลาบุญบ่หยุดยังหมอลำดังเอ้ยลุกเป็นลา
อุ้ยมันคือหมาหาวแท้
ละธรรมดาของเก่าราคาตกต่ำต้อยหมอลำน้อยเอ้ยปัดแดนแซง
เป็นหยัง
มันก็บ่ตกบัดนี้
เอากูเป็นผู้เอามาเนี่ย
บุ๋ยอีนี่มันสิกินเปรียบแต่ค่าตัวก็ได้ซ้ำกันอยู่
โอ้ยกูเป็นผู้เอามามันมาทรยศกูเด้อไม่อัน
กูตกจะว่าเสียไหมกูขาดเบิดเจ้าของแต่สิบ่ตกแม่บุ๋ย
นั่นแหละมุมูจากไหวพริบ
เอาไหมนั่งไหม
โอเค
นับดีๆสอง
หนึ่ง สอง
สามอย่าเอ้ย
ฝนตกฝนตกฟ้าผ่าขอนแก่นดิสูพาดคือลงแห้งแท้เอา
นั่งกระเดียหอดหีกูไปน้ำ
เอาคือเป็นแท็กซี่มาดิพี่
เอาตาย
เอาคือลงกูบัดนี้ตายกูบัดนี้เอานั่นนั่นนั่น
เอาอีนี่มันลอยเป็นแต่มีแห้งแท้
โอ้ยกูมาอยู่ดอกเด้อหมอรับเป็นแท็กซี่
เอ้า มันเข้าไปแล้วกูเฮ็ดจังไดว่าบัดนี้ ตาย แม่ใหญ่ไม้ มาเอาข่อยออกแม่แม่ แม่ใหญ่ไม้ ตายแล้วบัดนี้ ใส่เลือดพัชรีไปใส่ละบาดนี้ จบแล้วนะคะ